สวัสดีครับพี่น้อง พระไอ ฤดูนี้ก็ หน้าร้อนหรือว่าหน้าหนาว กลางเว็นก็ร้อนคักครับผม อยู่ในบ้านก็บ่ได้ครับผม มันเปลืองไฟเปิดแต่พัดลมก็เลยออกมาเฮ็ดเพิงรับลมครับผม เอาไว้ถ้านอนเว็นครับผม รับลมอยู่ นอกบ้านครับผม ผมคิดว่า หลายๆเรือน ร้อนครับผม เปลืองไฟแน่นอนครับผม เปิดพัดลม ออกมา เฮ็ดเพิงรับลม นอกบ้านสบายๆครับผม เพิงรับลมควรสิเป็นข้างหนองหรือว่าคลองน้ำนะครับผม มันจั่งเย็นสบายครับผม ผมก็มีคลองน้ำ หนอง ข้างๆฮ่มไผ่นะครับผม รับลมดีเด็ดขาดครับผม ลม หมดมื้อครับผม